เปิดให้จับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ วันนี้สำหรับรถแทรกเตอร์คูโบต้า M6240 นะคะรถแทรกเตอร์มือสองจากร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ วันนี้ตามคำเรียกร้องของลูกค้าเลยนะคะ คัดเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นรถมือสองนะคะจดทะเบียนใช้ปี 2566 นะคะ ผ่านการใช้งานที่ 136 ชั่วโมงนะคะคันนี้ผ่านการใช้งานที่ 136 ชั่วโมงนะคะ รถคัดเกรดพิเศษมานะคะ ตัวนี้นะคะ สวยๆ ใหม่ๆ ไร้ที่ตินะคะ ลูกค้าสวยๆ ใหม่ๆ ไร้ที่ติเลยนะคะ ใบมีดดันดินหน้าผ่านการใช้งานมาน้อย สีถลอกเล็กน้อยตามระยะการใช้งานนะคะ front guard ไม่บุบเบี้ยวไม่โดนชนไม่โดนกระแทกนะคะ ฝาครอบเครื่องหรือว่าด้านบนนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แม้กระทั่งบังโคลนไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ สีไม่ถลอกเลยนะคะ ลูกค้าแม้กระทั่งสีหลังเบาะนะคะ สวยๆ ใหม่ๆนะคะ รับเข้ามาใหม่ๆเลยคันนี้เปิดให้ดาวน์ที่ 195,000 บาทนะคะคันนี้เปิดให้ดาวน์ที่ 195,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นพร้อมใช้งานนะคะ ตรวจเช็ครอบคันพร้อมใช้นะคะ ราคาเปิดจะอยู่ที่ 820,000 บาท ดาวน์ 195,000 บาทค่ะ M6240 นะคะ คัดเข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าตามคำเรียกร้องของลูกค้า สนใจรีบๆเลยนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ วันนี้รอบนี้มีเข้ามาคันเดียวนะคะ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0942640798 ค่ะ 0858529515 ค่ะ 0652821688 0628622175 ค่ะ M6240 SUS นะคะ ประจำการที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นแล้วนะคะ วันนี้